สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Drive ช่องที่จะพาทุกท่านไปเจาะลึกเรื่องราวของอาวุธยุทโธปกรณ์ เครื่องบินรบและเทคโนโลยีการทหารสมัยใหม่วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับนักล่าบนท้องฟ้าที่หลายประเทศทั่วโลกต่างคุ้นชื่อเป็นอย่างดี นั่นก็คือ F-16A Fighting Falcon หรือที่หลายคนเรียกกันว่าเหยี่ยวอันเกรียงไกรที่ในปี 2025 นี้ยังคงถูกพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง F-16A เป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทที่ถูกออกแบบมาโดยสหรัฐอเมริกา จุดเด่นคือความคล่องตัวความเร็วและความสามารถในการรบทั้งในอากาศและโจมตีภาคพื้นดิน แม้ว่า F-16 รุ่นแรกจะถูกพัฒนามาตั้งแต่ทศวรรษ 1970 แต่ด้วยการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องทำให้รุ่น F-16A ในปี 2025 ยังคงทรงพลังและเป็นที่ต้องการของหลายประเทศ ในด้านสมรรถนะ F-16A Fighting Falcon รุ่นใหม่มาพร้อมการอัปเกรดเรดาร์ที่ทันสมัย สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำกว่าเดิม ระบบอาวุธก็ถูกปรับปรุงให้รองรับขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น เพิ่มขีดความสามารถในการรบแบบรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันน่านฟ้า การโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ หรือแม้แต่การปฏิบัติการกลางคืน นักบินที่ควบคุม F-16A จะสัมผัสได้ถึงการตอบสนองที่รวดเร็ว ด้วยการออกแบบปีกและโครงสร้างที่ช่วยให้เครื่องบินสามารถพลิกหลบหลีกได้อย่างคล่องตัว นอกจากนี้ยังมีระบบ Fly-by-Wire ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการควบคุมทุกการเคลื่อนไหว เทคโนโลยีห้องนักบินก็ถูกอัปเกรดด้วยจอภาพแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทำให้นักบินสามารถมองเห็นข้อมูลสำคัญทั้งหมดได้ในทันที ถ้าพูดถึงความเร็ว F-16A สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 2,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณแมค 2 ถือว่าเร็วพอที่จะปฏิบัติภารกิจไล่ล่าและตอบสนองภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระยะการบินไกลก็เพียงพอที่จะสนับสนุนภารกิจทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ด้านการออกแบบภายนอก F-16A Fighting Falcon ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์รูปร่างเพรียวบาง โครงสร้างน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานสีตัวเครื่องที่ใช้โทนเทาและดำ ทำให้ดูดุดันและเหมาะสมกับการพรางตัวในสนามรบสมัยใหม่ มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือเรื่องราคา สำหรับ F-16A Fighting Falcon รุ่นปี 2025 ราคาต่อหนึ่งลำอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 900 ล้านบาทแน่นอนว่าตัวเลขนี้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริม การอัปเกรดและสัญญาที่ประเทศผู้ซื้อทำกับผู้ผลิตด้วย หากมีการติดตั้งระบบเรดาร์ขั้นสูง ขีปนาวุธรุ่นใหม่หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์เสริมราคาอาจสูงขึ้นไปได้ถึง 30 ล้านดอลลาร์ สิ่งที่ทำให้ F-16A ยังคงได้รับความนิยมก็คือความคุ้มค่า เพราะด้วยราคาที่ไม่สูงเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ระดับ 5 Generation อย่าง F-35 หรือ Su-57 ทำให้หลายประเทศที่ต้องการเพิ่มศักยภาพกองทัพอากาศ แต่มีงบประมาณจำกัดเลือกใช้ F-16A ที่ผ่านการพิสูจน์สมรภูมิจริงมาหลายทศวรรษ อีกจุดแข็งที่สำคัญคือการบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อนเกินไป อะไหล่และระบบสนับสนุนมีอยู่แพร่หลายทั่วโลก ทำให้การใช้งานต่อเนื่องเป็นเรื่องที่สะดวก และที่สำคัญคือยังมีเครือข่ายพันธมิตรที่ใช้ F-16 หลายสิบประเทศทำให้การฝึกและการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีเป็นไปอย่างกว้างขวาง ในปี 2025 นี้หลายประเทศในเอเชียตะวันออกกลางและยุโรปยังคงเลือกซื้อ F-16A Fighting Falcon เพื่อเสริมกำลังทางอากาศบางประเทศถึงกับวางแผนปรับปรุงฝูงบินเก่าให้กลายเป็น F-16 รุ่นใหม่ด้วยการอัปเกรดระบบภายใน ซึ่งถือเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าแทนการซื้อเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่มีราคาสูงเกินไป เมื่อมองไปที่อนาคต F-16A Fighting Falcon อาจไม่ใช่เครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุด แต่ก็ยังคงเป็นกำลังหลักที่ทรงพลังและคุ้มค่าที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก ด้วยประสบการณ์กว่า 40 ปีในสนามรบและการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งทำให้เจ้าเหยี่ยวรบลำนี้ยังคงบินทะยานอยู่บนท้องฟ้า และปกป้องน่านฟ้าของหลายประเทศทั่วโลก นี่คือเรื่องราวของ F-16A Fighting Falcon รุ่นปี 2025 เครื่องบินที่ยังคงพิสูจน์ให้เห็นถึงคุณค่าและความแข็งแกร่งแม้เวลาจะผ่านไปกี่ทศวรรษ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Speed Drive เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของเครื่องบินรบและเทคโนโลยีการทหารสมัยใหม่ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ